อุ๊ยกำลังกินหยังน้อครับนี่
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแซ่บแซ่บจ้า
ป๊าดมากินฮอดหม่องเลยเนาะครับนี่
จ้า
ป๊าด
ได้ไหมอ่ะ
ได้กินเลย ปีนี้ได้กินจักเทื่อแล้ว
แค่เดียวจ้า โอ้ยอิ่มแล้วจ้า
ป๊าดผู้เดียวคือกินอันใหญ่แท้
มันแซ่บจ้า
แซ่บบ่
จ้า ถ่ายไปกินไป
ได้ไปกินไป
กินอีกเนาะ
กิน